ยิ้มเล็กน้อย
อ่ะ ร้อยหกสิบกับร้อยหกสิบเจ็ดต่างกันเจ็ดขึ้นครับโอ้นีน่าเดินเข้าใส่เลยครับตัวเล็กกว่าครับ
ก็รู้แหละครับว่าซาบาเชอกุยนี่เครื่องร้อนช้าครับเพราะฉะนั้นทำอะไรทำอะไรได้ทำก่อนเลยครับ เข้าไปใกล้ๆยังมีแข้งโต้มีหมัดโต้ตลอดนะครับซาบา
อืมโอ้โห โอ้โอ้ยระวังศอกของซาบาครับนีน่า
วงในครับวงในก็ตีได้ครับ
โอ้นี่เด็กผู้หญิงคนนี้นี่น่าสนใจเลยครับนีน่าครับเดินสายต่อยมวยดูแลครอบครัวครับ
แล้วใจสู้ซะด้วยนะครับ โอ้ซาบานี่ตัวใหญ่กว่าแต่ว่านีน่านี่ไม่กลัวเลย
โอ้ยหมัดดีครับนีน่า โอ้โห แห่ออกอาวุธใส่กันตลอดนะครับคู่นี้
อ้าวหมัดขวามาแล้วครับนีน่า ล็อกตี โอ้ถ้าประกบกันนี่มิดเลยครับโอ้โหซาบาเชกุยนี่บังมิดเลย เข้ามาจิ้มลำตัวครับสวยครับนีน่า ไต่ไปติดบังอ้าวฮุกซ้ายเข้า โอ้หมัดเริ่มจะมาถี่มาเยอะเลยครับซาบา นีน่าลุยเข้าไปต่อยเอาได้ครับชุดนี้
โอ้โอ้ โอ้ดีครับหมัดดีครับนีน่าโอ้สาว แม่ โอ้ทาบาต้องถอยหนีเหมือนกันครับ
โอ้หน้าตาแดงกลับเป็นลูกตำลึงเลยครับซาบาเชกุยเจอหมัดเข้าไปเอ้ามีศอกมาครับล็อกมาวงในตีได้ไหม
โอ้โหกลายเป็นตัวเล็กครับไล่ขย่มตัวใหญ่ครับ
โอ้ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ครับ หมัดขวามาครับซาบา สไตล์เธอก็ประมาณนี้แหละครับ
อ้าว ว่านีน่าก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ
แต่เปิดเกมบุกทั้งคู่เลยครับ ใครโดนคนนั้นก็ถอยครับพอถอยเสร็จก็เดินบุกต่อ อ้าวหมัดขวาครับเน้นๆแม่นๆ โอ้เริ่มแรงขึ้นมาเรื่อยๆครับซาบาครับแต่ว่านีน่านี่ก็ไม่ท้อเดินเข้ามาครับประกบในตี โอ้โหตอนนี้ เราบอกว่าเห็นช้างเท่ามดนะครับ
โอ้
ไม่มีกลัวอยู่แล้ว
โอ้ ทีมทำลายจังหวะดีครับนีน่าหมัดหนึ่งสองตามด้วยแข้งครับ โอ้ซาบา โอ้ดูเกรงๆไปครับ
เริ่มจะช้าลงไปเลยครับซาบาทางด้านของนีน่าครับ เจอเยอะครับเอายกนี้
อ่ะนี่ครับยังมีหมัดอยู่ครับ
โอ้ผลัดกันโดนจริงๆครับคู่นี้ ทีมงานก็เร่งให้ซาบาเชกุยเดินแล้วล่ะครับ
โอ้ ถีบดีครับนีน่าครับ โอ้แข้งก็มีครับ โอ้ซาบาวงในก็ยังตีไม่ได้ครับ โอ้น่าจะอึดอัดนะครับวันนี้ครับ
โอ้หลุดครับเจอแข้งซ้ายนีน่า คู่นี้
โอ้โหทีมงานก็ตะโกน go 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 ครับ
ขยันออกอาวุธทั้งคู่ครับมาครับประกบวงในกันตีครับต่างคนต่างตีรัด อืมยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ
โอ้ดูดีหน้าแกรัดโอ้โห
โอ้โห โดดคมเลยครับ แต่ body body ยังไงครับ body ต่อยได้ไหม
โอ้ช่วงตัวแกสั้นหน่อยครับนี่ครับยังมีครับ โอ้ได้ยินเสียงทีมงานนี่จ้องต่อยลำตัวแล้วครับซาบา
แต่ว่ายังหยุดทางด้านของนีน่าไม่อยู่ครับ ขยับไปต่อยลำตัวครับนีน่า โอ้โหแข้งขวาเตะสูงถีบหน้าโอ้โห
โอ้ พยักหน้าเงือกๆครับโอ้ยกนี้ทำดีขึ้นครับซาบา
แหมไม่มีท้อไม่มีถอยจริงๆครับคู่นี้
โอ้ขณะที่นีน่าเองก็มีโต้ตลอดครับดูครับซาบาหลุดที่โดนตลอดครับ
โอ้ยมีเตะขวาขึ้นสูง กัดฟันเลยครับนีน่าครับเดินลุยเข้าไป
อ่ะ รัด อืม โอ้เสียเปรียบอะครับช่วงชกพอสมควรครับนีน่า
โอ้ต่อยซ้ายลำตัวครับเปลี่ยนเป้าต่อยเน้นลำตัวแล้วครับซาบา อาวุธนี่มาเหมือนกับฝนพรำเลยครับมาเรื่อยๆครับทั้งคู่ ทีมงานตอนนี้ก็ตะโกนครับอะไรอะไรเล่ครับลุยเข้าไป
โอ้ยดีครับ
ต่อยซ้ายลำตัว
โอ้กดขวาลำตัวก็ดีแต่นีน่าก็มีสวนตลอดนะครับ นี่ครับแข้งซ้ายดีดมาเรื่อยๆครับ
โอ้โหพระคุณลุนจ้าครับเด็กอายุสิบห้า สิบหกต่อยกันครับ
โอ้
แหม
แต่หลุดโดนเนี่ยครับ โอ
เอ้าโอ้โหโดนค้นละบัตรครับ
ยบวก
แม่ต้องระวังครับลูกเตะของซาบาแล้วก็บัตรขวา มาประเภทไม้คู่เลยครับ
โอ้ แต่นีน่าก็มีแข้งซ้ายคอยโต้ครับแล้วจังหวะนี้ครับป้ายหน้าดูครับนีน่าเป็นด้วยครับ
คู่นี้ครับ
นีน่าชุดดำครับสาวตรังครับซาบาชุดขาวสาวฝรั่งเศส เพิ่งจะเป็นนางสาวกันไม่นานเองครับ
โอ้โหคนหนึ่งโต้คนหนึ่งก็ตอบครับ ไม่มียอมอยู่เฉยเอาบัตรขวามาครับซาบา
อ้าว ซ้ายคืนครับนีน่า โอ้ซาบาขวาหลุดโดนซ้ายเลยครับ
ขยับเดินเข้าไปครับนี่หน้าเอาเจอเย็บซ้ายซาบา โอ้โหเดินลุยเข้า
โอ้ โอ้ยโอ้ยอาการยังไงครับนีน่าซาบ้าครับ
เจอเข้าไปมีหน้าตาเหยเกครับ เชอคุย ต่อยขวาไม่ถึงครับนีน่า
โอ้
หลุดครับ
โอ้ใจ ใจนี่สุดยอดจริงครับนีน่าครับโอ้เล็กกว่าเยอะครับ
โอ้โหเอ้าโดน้ซ้ายครับ
โอ ยซ้าย
แต่นีน่าตอนนี้ก็เริ่มจะเดินลุยเดินเบียดอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ลูกตัดลำตัวซาบาน่าสนใจ
ดีดแข้งซ้ายมาอีก โอ้โห
อ้าวแยบซ้ายครับเต็มๆ กดมากดมา เหนื่อยครับใช้แรงเยอะกันทั้งคู่ครับเหลืออีกครึ่งยก ฮุกซ้ายลำตัวครับซาบา นีน่าตอนนี้เริ่มจะนิ่งครับไม่ทราบว่าเก็บออมแรงไว้ช่วงปลายยกหรือเปล่าหรือว่าจะช็อต แม่เพราะว่าออกอาวุธกันไม่หยุดจริงๆครับสองยกที่ผ่านมา
อ่ะ ถึงเวลาบิดก๊อกสุดท้ายเนี่ยครับนีน่า โอ้ช่วงนี้เป็นซาบาครับ อ่ะเตะหลุดอีกแล้วซาบา โอ้นี่เตะหลุดไปเยอะเลยครับซาบาเชกุยโอ้โดนซ้ายของนีน่า
แต่ว่าจังหวะของนีน่านี่ก็ถือว่าดีครับ แม้ว่าตัวเล็กนะครับแต่ว่าต่อยเข้าเป้าเตะเข้าเป้าได้เยอะ
แม่นยำกว่าครับนีน่า
หยับซ้ายครับ หมดหรือเปล่าครับแต่ว่าเก็บอาการครับนีน่า
โอ้โหขณะที่ซาบาเองนี่ก็ช้าลงไปเหมือนกันครับ โอ้ก็ยังว่าครับออกอาวุธใส่กันมาเต็มๆสองโอโดนหมัดของนีน่าครับ โอ
โอ้โห้
ย
บัดขวาเต็มๆ ถีบไปครับซาบา
โอ
หมุนออกมาโอ้
ยโดนซ้ายของนีน่าครับ
้ย
เตะหลุดอีกแล้ว โอ้ยโดนซ้ายอีกทีหนึ่ง
จิ้มลำตัวครับ ในช่วงหลังๆของซาบาครับ
โอ้โห
ก็พยายามต่อยลำตัวสกัดให้นีน่า
แล้วก็เป็นสาวไทยครับสาวตรังจากไทยครับนีน่าเหลี่ยมธนวัฒน์ครับโอ้เฉือนเอาชนะเอาชนะคะแนนไปแบบสุดมันเลยครับโอ้ระทึกใจจริงๆครับคู่นี้